เขย่ากระป๋องนะครับ แล้วก็เปิดฝาแล้วเราจะมองสังเกตเห็นนะครับโฟมกำลัง พุ่งออกมานะครับนี่ครับ สวัสดีครับเชฟใหญ่ไม่เข้าครัวไปแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมจะ มาลองล้างแอร์รถยนต์ด้วยตัวเองนะครับท่านผู้ชมนะนี่ได้สั่ง น้ำยาล้างแอร์นะครับ ยี่ห้อนี้ครับวิสเบลล่านะครับไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะแต่ว่า เห็นมีขายตาม Shopee หรือ ออนไลน์ทั่วไปนะก็เลยลองสั่งมาใช้ดูนะครับเราจะล้างด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้รถตอนนี้มันมีกลิ่นเหม็นขึ้นมานะท่านผู้ชมนะ เวลาเราเปิดพัดลมเนี่ย กลิ่นแบบเหม็นอับขึ้นมาเลยนะครับเราอยากมาลองล้างด้วยตัวเองลองดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนการล้างเลยครับไปเลยครับลำดับแรกเราจะมาถอดตัว ไส้กรองนะครับไส้กรองแอร์นะครับที่อยู่ในใต้เกียร์นี่นะครับเราจะ ถอดออกก่อนนะครับ แต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับของผมมันเป็น Toyota Revo นะครับ เราถอดไส้กรองออก ก่อนนะครับตัวนี้จะมีสลักอยู่ นี่ครับ เป็นไส้กรองแอร์นะครับไส้กรองอากาศนะครับโอ้โหนี่ครับ เราจะถอดไปเป่าล้างทำความสะอาดก่อนครับเป่าลมนะครับอย่าให้โดนน้ำนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับเราจะฉีดพ่นน้ำยานะครับ เบื้องต้นเราต้องดับเครื่องนะครับเปิดกระจก เปิดประตูนะครับทั้งสอง ข้างนะครับหรือทั้งหมดเลยนะครับ เขย่ากระป๋องนะครับ แล้วก็เปิดฝาแล้วก็จะมี สายยางที่สำหรับฉีดแบบนี้มาให้นะฝั่งหนึ่งจะเป็น ทองเหลืองนะครับฝั่งหนึ่งจะเป็นท่อเปล่าๆนะครับท่อสายยางเปล่าๆแล้วก็เสียบเข้าไปใน จุก หัวสเปรย์เลยนะครับนี่ครับ เอาให้แน่นเลยนะครับ ครับลำดับต่อไปแล้วก็เสียบเข้าไปใน ช่องแอร์นะครับ ให้ลึกที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ ฉีดพ่นสเปรย์เข้าไปเลยครับ พักหนึ่งก็ เปลี่ยนออกมาเข้าไปอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็ฉีดพ่นไปเหมือนเดิมนะครับ สักพักหนึ่ง พอนะครับ แล้วเราจะมองสังเกตเห็นนะครับโฟมกำลัง พุ่งออกมานะครับนี่ครับ เราก็หยุดนะครับ ครับแล้วก็มุม ช่องแอร์ด้านซ้ายมือของเรานะครับ ก็จะแหย่เข้าไปแบบนี้ฉีดเหมือนเดิมนะครับ ต่อครับเราก็ต้องกะปริมาณด้วยนะครับ ว่ากระป๋องหนึ่งควรจะฉีดได้ ให้ครบทุกช่องแอร์นะครับ ผมเหลืออีกช่องหนึ่งนะผมจะลองไปฉีดอีกฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือนะครับ เราฉีดพ่นเข้าไปครับ พอมองเห็นว่าเม็ดโฟมกำลังขึ้นมาเราก็หยุดนะครับ เราไม่อยากให้โฟมทะลักออกมาเยอะนะครับแต่ว่าโฟมไม่ได้มีปัญหานะครับไม่ได้กัดสีกัดอะไรนะครับ ครับเราจะสังเกตเห็นนะครับในช่องแอร์นะครับก็จะมี โฟมนะครับที่ เราฉีดจากกระป๋องออกไปนะครับ แบบนี้ช่องซ้ายมือนะครับ ในช่องตรงกลางนะครับ เป็นช่องขวามือสุดนะครับ เป็น โฟมขึ้นมาอย่างนี้นะครับครับเราฉีดน้ำยาทิ้งไว้แบบนี้นะครับ เราจะปล่อยไว้ให้น้ำยา ได้ทำความสะอาดในช่องแอร์นะครับประมาณ 10-20 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนะครับครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับบางท่านนะครับที่ชำนาญนะครับเขาจะฉีดไปใน ช่องไส้กรองนะครับตัวนี้มันจะเป็นพัดลมที่จะดูดอากาศเข้าไปใน คอยเย็นนะครับแต่ว่าผมไม่มีความชำนาญผมจะไม่ฉีดตรงนี้นะครับผมจะฉีดเฉพาะในช่องแอร์เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้างล่างนะครับว่า มีน้ำหยดไหมนะครับเพราะว่าปกติถ้าเรามีการล้างแอร์นะครับน้ำก็จะหยดเนี่ยครับ ถ้าน้ำหยดแบบนี้นะครับน้ำยาล้าง ไหลลงมาแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ เราจะปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ ครับหลังจากเรา ฉีด น้ำยาล้างแอร์ไว้ในช่องแอร์เรียบร้อยนะครับผ่านไป10 นาทีนะครับ เราก็มาดูนะครับในช่องแอร์ว่ายังมี น้ำยาค้างอยู่ไหมนะครับ ตรงนี้ก็จะเหลืออีกนิดหน่อยนะครับถ้าเหลือนิดหน่อยแล้วก็จะปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ครับอีกจุดหนึ่งที่สังเกตก็คือ น้ำที่ไหลลงมาจากช่องแอร์นะครับก็จะหมดแล้วนะครับก็แสดงว่าน้ำยาได้ล้างทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีน้ำหยดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเปิดพัดลมได้เลยนะครับตอนต่อไปนะครับเราจะเปิดพัดลมก่อนนะครับ มันหอมโชยมาเลยนะ เป็นกลิ่นส้มนะครับ เพราะว่ากลิ่นส้มกลิ่นมะนาวเนี่ยจะ เป็นกลิ่นที่สดชื่นนะครับแล้วก็ พวกส้มพวกมะนาวสามารถฆ่าแบคทีเรียได้นะครับ เราจะลอง เปิดเร่งพัดลมนะครับ ได้ยินเสียงพัดลมไหมครับ จะดูว่ามี อะไรออกมาไหมนะครับ ฟองโฟมอะไรต่างๆนะครับไม่มีแล้วนะครับ เราจะเปิดทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณ 5-10 นาทีนะครับเพื่อ ไล่น้ำยาพวกเป็นความชื้นนะครับเราจะไล่ออกมาก่อนนะครับ ครับเมื่อเรา เป่าพัดลม เป่าด้วยพัดลมนะครับ เปิดพัดลมไว้นะครับ ประมาณ 5-10 นาทีนะเรามั่นใจว่าไม่มีความชื้นแล้วนะครับ เราก็จะใส่ ไส้กรองนะครับ กรองอากาศนะครับฟิลเตอร์กรองอากาศนะครับ เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วนะครับ หรือว่า ถ้าใครอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลยนะครับยังไม่ได้สั่งซื้อมานะครับ ก็จะใส่ตัวเก่าไปก่อนนะครับ ที่จริงก็สมควรเปลี่ยนแล้วนะครับ ถ้ามันดำนะครับ เพราะว่าเพื่อสุขภาพของเรานะครับ เราใส่เข้าไปนะครับ ครับเราประกอบ ไส้กรองแอร์เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ เริ่มทำการทดลองเปิดแอร์นะครับ เริ่มต้นในการเปิดพัดลมก่อนนะครับ เปิดพัดลมไล่อากาศอีกสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ จากนั้นก็ค่อย เปิดแอร์นะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการล้างแอร์ด้วยตัวเองนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่เกิน 30 นาทีนะครับน้ำยาตัวนี้นะครับ วิสเวล่านะครับ ง่ายๆนะครับ กลิ่นหอมนะครับกลิ่น เลมอนนะครับ แล้วก็เทคนิคนึงนะครับสำหรับผู้ที่ใช้รถประจำนะครับ เพื่อการถนอมแอร์รักษาแอร์เพื่อไม่ให้มีกลิ่นอับนะครับ ก่อนที่เราจะจอดรถทุกครั้งนะครับ ประมาณ 5-10 นาทีก่อนดับเครื่องนะครับ เราควรปิดแอร์ก่อนนะครับ หรือว่าก่อนถึงที่หมายก็ได้นะครับ เพราะว่า เราเดินทางมาก็ จะถึงที่หมายสัก 5-10 นาทีก่อนจอดรถนะครับ เราควรปิดแอร์ก่อนนะครับเนี่ยครับปิดแอร์ก่อนนะครับ เพื่อ ไล่ความชื้นจากแอร์นะครับ น้ำยาแอร์ที่ยังคงค้างอยู่ในช่องแอร์ต่างๆ ก็จะได้ออกไปนะครับ เราจะได้ ไม่มีกลิ่นอับนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ
น้ำปูร้าตราเชฟใหญ่ สะอาดปลอดภัย ใส่ใจทุกครัว นัวทุกขวด